ผู้หญิงไม่สามารถลืมมันได้เมื่อเธอได้กลิ่นมัน เจลอาบน้ำสำหรับผู้ชายดึงดูดเพศตรงข้าม ทุกครั้งที่คุณอาบน้ำคุณต้องแน่ใจว่าคุณได้ใช้ครีมอาบน้ำ onlymans ที่เน้นฮอร์โมนผู้ชายของคุณ onlymans เป็นน้ำมันพรายยุคดิจิตอลที่หลายคนบอกว่าเป็นสารธรรมชาติ ช่วยทำให้ผู้หญิงหันมาสนใจและหลงใหลเสน่ห์ในตัวคุณมากขึ้น เพราะเหตุนี้จึงทำให้มีการคิดค้นครีมอาบน้ำ onlymans ขึ้นมา ซึ่งจะมีสารให้กลิ่นหอมของผู้ชาย โดยถูกสร้างขึ้นมาเพื่อใช้สำหรับเป็นกลิ่น ที่ทำให้เกิดแรงดึงดูดความสนใจในเสน่ห์จากเพศตรงข้าม และทำให้พวกเขารู้สึกว่าคุณเป็นคนที่น่าหลงใหล และอยากจะมีคนเข้ามาสัมผัสคุณ ด้วยความหอมที่มีประสิทธิภาพของ onlymans มันเกิดขึ้นได้แบบเสี้ยววินาทีแต่ส่งผลได้เกินคาด ไม่อยากเป็นแล้วพระจันทร์อยากเป็นคนสำคัญในตอนกลางคืน ผักเดียวที่ชอบคือผักเธอลงเตียงแล้วไปปิดไฟ ชูรสในกับข้าวก็ไม่นัวเท่าเราหรอกนะ ครีมอาบน้ำ onlymans มีส่วนผสมที่สำคัญ ที่มีผลลัพธ์อันน่าทึ่งคือ สามารถช่วยเพิ่มเสน่ห์และความน่าสนใจ หรือเป็นคนที่น่าหลงใหลมากขึ้นในสายตาของเพศตรงข้าม ช่วยทำให้ผู้หญิงหันมาสนใจและหลงใหลเสน่ห์ในตัวคุณมากขึ้น รีบสั่งซื้อวันนี้เพราะเรามีโปรโมชั่น 2 แถม 1 หยิบใส่ตะกร้าได้เลยค่ะ อย่าปล่อยให้ผู้หญิงที่คุณรักหลุดมือไป